สวัสดีครับพบกับช่อง ChangFamily (น้องจูเนียร์) นะครับ วันนี้เราหัวอาหารมาให้น้องช้างกัน บำรุงคุณยายหน่อย คุณยายอายุมากแล้วช่วงหน้าหนาว บำรุง หัวอาหารครับ หัวอาหารนี้ได้ อนุเคราะห์จากทางสมา คมสัมพันธ์ช้างไทยครับ มอบ ให้น้องช้าง 20 กว่ากระสอบ ให้น้องช้างกินทุกวัน บำรุงคุณยายปุกลุก แล้วก็ให้พี่หนาวกินด้วยพี่หนาวกินกับคุณแม่นะครับ พี่หนาวกินกับคุณแม่เนี่ย โอ้ทำไมกิน นู่นกับน้องจู น้องจูกินกับคุณแม่ธันวา จะได้แข็งแรงลูกแข็งแรง ทำไมกินเลอะเทอะจังลูก เอ้ยพี่หนาวกินทำไมเนี่ย พี่หนาวกินทำไมเลอะเทอะจังเลย ออกจากกระบะหมดแล้ว ไอ้พวกนี้ไม่ต้องอะไรเดี๋ยวมันก็เก็บกินหมด หญ้านี่เดี๋ยวช้างเก็บกินหมดไม่ต้องกวาดก็ได้ ค่อยกินหรอกค่อยๆกิน โอ้พี่จู พี่จูอร่อยหรือเปล่า อร่อยหรือเปล่าครับพี่จู เอาลงหัวอาหารหน่อยจะได้ปุ๊กลุกเหมือนเดิม กินให้อิ่มหลงกินให้อิ่ม หน้าหนาวเราต้องบำรุงหน่อยนะ พี่หนาว หน้าหนาวต้องบำรุงหน่อยนะครับ ว้ายอร่อยหรือเปล่า แซ่บบ่แซ่บบ่ หน้าหนาวต้องกินหน่อยลูกบำรุงหน่อย บำรุงหน่อยพี่หนาว จะได้ปุ๊กลุกเหมือนพี่จู จะได้ปุ๊กลุกเหมือนพี่จูลูก ตัวจะโตถ้าพี่จูแล้วนี่นักเลงเข้าอีโดยนี่ นักเลงเข้าอีโดยนี่ เดี๋ยวก็เท่าพี่จูแล้ว เอ้าเอ้า เอ้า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  เอ้าเอ้า เอาอิ่มเลย เอาอิ่มเลยเด้อ เอาอิ่มเลยเด้อ พี่จูก็กินอยู่โน่น เอาให้อิ่มเลยลูกให้อิ่มเลย ลองท้องก่อน เดี๋ยวก็ได้กินกล้วยกินอ้อยอีกละ เดี๋ยวไปกินไผ่ไหมวันนี้ วันนี้หนาวจะไปกินไผ่หรือเปล่า ไปกินไผ่เยอะๆจะได้แข็งแรง ไปกินไผ่เยอะๆจะได้แข็งแรงเนอะ ไผ่เยอะๆเด้อ จะได้แข็งแรงจะได้จ้ำม่ำ จะได้จ้ำม่ำเหมือนพี่จูลูก จะได้แข็งแรงช่วงนี้โรคภัยมันเยอะ จะได้แข็งแรง แข็งแรง อ้วนท้วนสมบูรณ์ เดี๋ยวก็ลดความห้าวลงหน่อยเด้อพี่หนาวเด้อ อย่าไปดับเครื่องชนเขาไม่ได้นะลูก ไปดับเครื่องชนนี่ไม่ได้นะเขา ไม่มีใครรักนะ นะ ต้องอ้อนเนี่ยอ้อนกินมันพี่จูเนี่ย พี่จูเขาไม่เห็นเขาไปชนใครเลย พี่จูเขาก็มีแต่อ้อนไปหอมแก้ม ไปหอมแก้มไปดม ขอกิน เขาจะได้รักหนูนะ ใช้สูตรพี่จูเด้อ ใช้สูตรพี่จูนะพี่จูเขาสบายนะพี่จูเขานะ ใครเห็นใครเขาก็รัก พี่จูเขาไม่ไปชนใครนะ เขาจะอ้อนกินอย่างเดียวนะ เราต้องเอานิสัยพี่เขานะ เราต้องเอาพี่จูเป็นตัวอย่างเนี่ย นะพี่จูเขาน่ารักนะ แสนรู้นะ เขาไม่ไปชนใครมั่วนะ หนาวต้อง เหมือนพี่จูด้วยลูกเด้อ พี่จูครับ ผมจะน่ารักเหมือนพี่จู หนาวก็น่ารักเหมือนกันนี่ ถ้าลดความห้าวลงหน่อยนี่จะน่ารักมากกว่านี้แหละ จะน่ารักมากกว่านี้นะ ไม่ต้องไปชนใครเขาหรอก ถ้าชนแล้วเขาไม่ให้กินนะ ไม่มีใครเขากอดนะ พี่จูไปไหนก็มีแต่คนกอดนะ กอดพี่จู พี่จูงับ มีแต่คนจกกอดนะพี่จูดิ คุณแม่น่ารักธันวาเขาก็น่ารักนะ คุณแม่น่าก็น่ารัก แต่ไม่ต้องไปชนใครเด้อ นิสัยชนนี่ทิ้งเลย และหนูจะได้ สบาย มีแต่คนรักคนชอบ พ่อจ๋าเขาก็ จะได้สบายใจไง คุณปู่ก็สบายใจนะถ้าหนูไม่ไปชนใคร กินอย่างเดียว ป้อนอย่างเดียว ไปเลยโน่นโน่นพี่จูเขา หม่ำเลยพี่จูหม่ำเลย หม่ำเลยครับ พี่จูเขาหม่ำเก่งนะนี่คนนี้ กิน จะได้แข็งแรงลูกเก็บกินให้หมดเลย หล่นพื้นหมดเลยไม่ว่ากินอะไรเลอะเทอะจังเลยเนี่ย กินให้หมดเลยครับพี่หนาวครับ พี่หนาวสุดหล่อ พี่หนาวสุดหล่อ เลงเข้าอีเดย แซ่บบ่ พี่หนาวแซ่บบ่ อุ้ย เห็นไหมแม่นาเขาไปกินหัวอาหารนี่นู่นโอ้โห หอบกินใหญ่เลย ตัวเก่าหมดแล้ว อ้าวเก็บกินให้หมดลูกเก็บกินให้หมดเลย เก็บกินนู่นเลยเก็บกินกับแม่วา <laughs> อ๋อ สุดหล่อของเรา ไหน งามัน ดันลงมาแล้วยังงาเนี่ยฮะ งาสวยไหมนี่ฮะ เอางาออกมาเด้อจะได้หล่อๆจะหล่อเหมือนพ่อเพชรเด้อ เห็นไหมพ่อเพชรเขารูปหล่อเขามีงา พี่เพชร ลุงโจ้ ลุงพงพายน้าจ่อย นะ เขามีงาเขาหล่อนะ แล้วเราก็ต้องมีงาด้วยเด้อ เราเป็นผู้ชายเราต้องมีงานะ ถ้าไม่มีงาเนี่ยก็ไม่หล่อนะ มันต้องมีงา งาใหญ่ๆสวยๆ งาใหญ่ๆสวยๆนิสัยดีๆเนี่ย เราเป็นช้างงาแต่เราต้องน่ารัก ไม่ต้องดุ เรียบร้อยเหมือนพี่เหมือนไอ้พ่อเพชรเขาจะ เด็กเขา น่ารักนะแสนรู้นะแสนรู้เหมือนไอ้ แสนรู้เหมือนพี่จูนะ พี่เพชรเด็กเขาโตมากับไอ้ พ่อจ๋านะ เขาโตมาด้วยกันนะ แม่ธันวาน่ะ เขาโตมาด้วยกันนะ เขาเลยคุยกันรู้เรื่องอ่ะ ทำไมไม่มา คุยรู้เรื่องหรือเปล่า ไม่ต้องบ่นหรอก ไม่ต้องไปบ่นกับพ่อจ๋าหรอก พ่อจ๋าเขารักทุกคนน่ะ รักหนูนะ พี่หนาวเนี่ย อย่าไปชนพ่อจ๋าเด้อ นะ กินให้หมด ไม่ว่า เห็นแม่นาไปหาทำไมมันงอนอย่างเงี้ย หันหลังหันข้างให้ โอเค เดี๋ยวหัวอาหารให้เด็กๆ กินครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเลย กินแล้วก็ร่างกายแข็งแรง อ้วนๆ ปุ๊ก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  โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์นะครับ สวัสดีครับ